สวัสดีครับ นะฮะพบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่างมือใหม่ช่างบ้านๆนะฮะก็มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามา มีหน้างานอยู่นะครับคอมตู้ นะครับคอมตู้แช่ตู้เล็กนะครับหรือตู้ไอตรงไอติมอะไรประมาณนี้แหละนะครับมันก็ จะใช้คอมลูกเล็กกว่าตู้แช่นะครับฮะก็ตัวนี้นะฮะก็ผมเอา คอมมานะครับคอมมือสองมาแปลงใส่นะครับเนื่องจากว่าคอมตัว เก่านะครับมีปัญหาคือลงกาวนะครับอ่ะอ่าสอนวิธีเช็คลงกาวผมเคยสอนแล้วนะครับ ฮะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาทวนกันอีกรอบนะฮะก็ตัวนี้ที่เคยผมเคยเช็คสอนแปลลงกาวไปก็คือจะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ครับตัวนี้อาจจะเป็นตัวนี้จะเป็นคอมตู้แช่แล้วกันนะตู้แช่เล็กนะครับตู้แช่ไอติมนะฮะอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวเราเอาคอมตัวนี้เราก็ได้เปลี่ยนทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับซื้อคอมมือสองมาทำการเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ มันลงกาวยังไงคืออาการเนี่ยเสียบปลั๊กแล้วดูด เสียบปลั๊กนะครับพอคอมทำงานแล้วดูดเลย แล้วก็มันไม่ลงกาวนะครับลงมันลงกาวนั่นแหละแต่กาวไม่พอนะครับเพราะว่ามันดูดแรงดูดแรงเนื่องจากสาเหตุใดอ่ะเรามาดูกันนะครับอ่ะลากคอมมาใกล้ๆนะฮะ นะครับอุ้ย ก็ใส่ไป อ่ะฮะ ทีนี้มันก็มีสามหัวเหมือนกันครับ C S R นะครับเหมือนกันนะฮะแล้วเราก็ใช้มิเตอร์นะครับปรับไปนะครับ นะฮะ X ร้อยนะครับ นะครับหรือค่าโอห์มของมันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราปรับดูอ่ะเข็มแตะหากันก่อนเข็มขึ้นไหม เช็คก่อนอ่ะโอเคครับขึ้นนะครับมา เราแตะกันที่มาเราแตะทีละขาก่อนมาแตะกาวอ่ะกาวเราแตะตัวตัวท่อนะครับขึ้นไหม อ่าตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับขานี้ไม่ขึ้นนะครับ อ่าแตะขานี้ขึ้นไหมขานี้ไม่ขึ้นนะครับแตะอีกขาหนึ่ง ขานี้ขึ้นไหม ขานี้ขึ้นไหมอ่าขานี้ขึ้นจวดเลยนะครับเห็นไหมครับขานี้ขึ้นจวดเลย เราแตะลงกาวตัวนี้ตัวหนึ่งเพราะว่าตัวเนี้ยจะไม่มีกระแสไฟวิ่งไม่ได้นะครับถ้ามีกระแสไฟวิ่งเนี่ยก็คือดูดตาบเลยนะครับเห็นไหมครับอ่ะยกขึ้นอ่าแตะ อ่าแตะเลย นะครับนี่นะครับเนี่ยเข็มขึ้นเนี่ยคือประจุไฟเนี่ยมันจะวิ่งมาจากขานี้ใช่ไหมแต่มันจะวิ่งมาลงตัวคอมด้วยเนี่ยครับ เราวัดตรงนี้ไม่ได้นะเรามาวัดตรงทองแดงเนี่ยครับเข็มขึ้นอาการไฟดูดกาวยังไงกาวก็ไม่พอครับเราจับตู้ไปนี่กระจืดเลยนะครับถ้าเบรกเกอร์ไม่ทิปนะครับ นี่ครับสาเหตุที่เราเปลี่ยนออก เขาเรียกว่าลงกาวนะครับคอมอย่างนี้ลงกาวเราก็เป่าออกทิ้งหาคอมมือสองหรือมือหนึ่งขนาดใกล้เคียงกันก็ได้นะครับแล้วเราก็มาเชื่อมตัดต่อแปลงท่อเอาใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วแต่นะครับนะฮะหรือถ้ามันไม่ตรงกัน อย่างที่ว่าอ่ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ สอนนะฮะสอนเขาอยู่สอนเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับสอนเขาอยู่ฝั่งนี้นะฮะท่อเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยท่อตัวเนี้ยแรงอ่าท่อดูดนะครับมันเหมือนกันนะครับมันเหมือนกันผมจะบอกเทคนิคไว้มันเหมือนกันเราสามารถสลับกันได้นะครับสมมุติว่าท่อท่อดูดท่ออัดนะครับมันจะอยู่ฝั่งเดียวกันหรือเราอยากจะให้มันอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับท่อดูดเนี่ยคือท่อดูดเนี่ยมันอยู่ในเส้นศูนย์ตายเดียวกัน นะฮะเพราะว่าไอไอตัวเติมน้ำยาเนี่ยมันก็ดูดเหมือนกันตัวเติมน้ำยาคือตัวนี้นี่อ่ะพูดง่ายเดี๋ยวนึกกันไม่ออกนะครับนี่ ตัวเติมยาคือตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ยจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ อยู่ฝั่งไหนก็ได้ เราสามารถย้ายได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นดูดเหมือนกันนะครับกับไอ้ท่อตัวนี้นะฮะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นท่อไฮครับ มันอัด มันไม่สามารถใส่ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะใส่ไว้ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ครับ ก็บอกแนวทางไว้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการเปลี่ยน คอมเพรสเซอร์นะครับ ตู้แช่เล็กนะครับ หรือตู้ไอติมนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ในการลงกาวนะครับ มาสอนมาย้ำกันอีกทีนะฮะ เผื่อใครเจอหน้างานแบบนี้ครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ เปลี่ยนทิ้งได้เลยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอคลิปกันต่อไปนะครับ กับสาระดีๆเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ